ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
เอิ้นขวัญวรัญญาจัดเต็มความบันเทิงเปิดวรัญญาคาเฟ่เอาใจแฟนๆ คาเฟ่นี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
จะมีสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงหนูก็จะไลฟ์ใน TikTok อะไรอย่างนี้เนาะนะคะในวรัญญาคาเฟ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคาเฟ่ทิป <laughs> คาเฟ่ทิปนะคะใน TikTok นั่นเองก็ร้องวันหนึ่งก็หลายชั่วโมงอยู่ 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนั่งพูดคุยแบบ เขาเรียกอะไรอะเสวนาพาทีไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างงี้
เขาบอกเราร้องแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนโอนตังแบบมาเลยออนไลน์มา
คือจริงๆเป็นคนที่เกรงใจแฟนเพลงมากอันนี้หนูพูดนะจริงๆเลยก็คือมีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ขึ้นเลขบัญชีหรือว่าแบบให้โอนตังให้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแค่เราแบบมานั่งร้องเพลงให้ทุกคนฟังอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆพอได้เป็นกำลังใจให้กันเราก็โอเคแล้วความคิดหนูนะมันรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็หาตังค์ยากอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากจะ support เราจริงๆเลยอะไรเงี้ยแค่เข้ามาดูมาคอมเมนต์แล้วก็ส่งของขวัญให้บ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ชื่นใจแล้วค่ะไม่อยากรบกวนแฟนเพลงเยอะมากแต่ก็จะมีบางคนที่แบบอยากจะโอ้พี่อยู่ต่างประเทศนะพี่อยากให้กำลังใจหนูแต่ส่งของขวัญไม่เป็นเขาก็จะมีขอเลขบัญชีบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะผู้ติดตามใน TikTok อะประมาณสัก 300,000 กว่า ใช่แล้วก็คนที่อยู่ในไลฟ์ทุกวันนี้ก็เยอะขึ้นกว่าแต่เดิมเพราะว่าเมื่อก่อนอะหายบ้างมาบ้างหายบ้างมาบ้างเขาก็จะงงว่ายังร้องอยู่ไหมยังไลฟ์อยู่ไหมแต่ทุกวันนี้ ก็มาบ่อยขึ้นเรื่อยๆโปรโมทเพลงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเหงาช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยเราเอาเวลาว่างที่มีแบบมาร้องเพลงให้แฟนๆฟังดีกว่าเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กันถ้ามีโอกาสก็แทบจะไลฟ์ทุกวันเลย <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ไปค่ะ ใครที่อยากฟังสาวเอิ้นขวัญร้องเพลงให้ฟังแบบสดๆ ตามเข้าไปที่วรัญญาคาเฟ่กันได้เลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย